ข้อที่ ห้า กำหนดให้ f(x) เท่ากับ x ยกกำลังสามบวกหนึ่งเมื่อ x เท่ากับสาม และ f(x) เท่ากับสิบเมื่อ x ไม่เท่ากับสาม แล้วฟังก์ชันต่อเนื่องที่ x เท่ากับสามหรือไม่ ข้อนี้จะมีวิธีทำอยู่สามขั้นตอน ขั้นตอนแรกก็คือ หา f(x) โดยแทน x เท่ากับสามในสมการที่หนึ่งจะได้เป็นสามยกกำลังสามบวกหนึ่ง สามยกกำลังสามคือเก้าบวกหนึ่ง เก้าบวกหนึ่งคือสิบ ขั้นตอนที่สองก็คือ หาลิมิต x เข้าใกล้สาม ลิมิต x เข้าใกล้สาม หมายถึงยังไม่ถึงสาม ก็คือไม่เท่ากับสาม จะได้เท่ากับสิบ ขั้นตอนที่สาม เปรียบเทียบ ขั้นตอนที่หนึ่งกับขั้นตอนที่สอง ดังนั้น ขั้นตอนที่หนึ่งเท่ากับขั้นตอนที่สอง ตอบ f(x) ต่อเนื่องที่ x เท่ากับสามค่ะ